ของจริงสวยกว่า
นี่ฮะ ดูเนื้อก่อนนะลูกจะโตได้ไซส์กว่าปกติ ดู
โอ้โห โอ้โห
คนงานเขาแต่งแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศนะครับของแปลงของไคนุชวันนี้
ของพ่อกับแม่นุชจ้า
ใช่ครับวันนี้เช็คบรรยากาศก่อนเก็บราวๆประมาณ6
แล้ว
เดือน15 วัน
จ้ะ
ตามกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดกับสู่เราปีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับแปลงนี้อยู่หลังบ้านเราเอง
หลังบ้านเราเอง
นะครับมีที่พื้นที่ประมาณ4 ไร่นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
ไป
ไปทางนี้ครับ
พ่อกับแม่ เจ้าของสวนไปไหนเนี่ย
เจ้าของสวนไปไหนไม่รู้ฮะ
สงสัยจะอยู่ในสวน
ก็พ่อเขาไม่ได้รดน้ำมา2 วันแล้วก็เลยบอกให้พ่อเติมไปสัก10 นาทีนะครับ
จ้ะ
แปลงนี้ฉีดสารทั้งใบ4 ครั้งนะครับแบบไม่ลงดิน
กำลังรดน้ำเลย
ใช่ รดน้ำแล้วฮะ นี่พ่อเราเองฮะ นี่พ่อรดน้ำอยู่นะฮะ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ใช่ เราเดินไปดูกันเป็นไงบ้าง
รดน้ำที่แท้ทรูต้องเปียกแบบนี้นะคะ
วันนี้ก็ได้เห็นการให้น้ำนะครับเทคนิคการให้น้ำของสวนของพ่อนะครับวิธีการคือน้ำต้องกระเด็นนอกทรงพุ่มนะครับเห็นไหมฮะจะไม่มีพื้นที่ที่ไม่โดนน้ำเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปียกนิดนึงนะครับเดินเข้ามา ขนาดลูกครับประมาณนี้แล้ว นี่ขนาดนี้เวลาประมาณ 9:30 นนะครับน้ำค้างแรงอยู่
ขนาดนี้
นี่ ลูกเบอร์นี้แล้วนะครับ
ดูพวกนี้ก่อนขนาดนี้เลย
อันนี้เราให้คนงานที่สวนแต่งเองนะครับ
จ้า
เขาแต่งแล้วใช่ไหม
แต่งแล้ว
นี่ครับระวังลื่นนะคะนุช
อ๋อ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนได้ไหมฮะเหรอ
เดินผ่านไปเลยค่ะ นี่ครับเปียก
โอ้ลื่นจริง โอ้โหสี เขานี่ระดับนางงาม
นุชเอากล้องไว้สูงๆหน่อยนะ
จ้ะ
ดูบรรยากาศเลยฮะนู่นครับ
เปียกแล้วดูเปียกแล้ว
ทั่วไปหมดเลยอันนี้ใช้ระบบ แปลงนี้หลังบ้านนะครับใกล้ใกล้นั้นก็ใช้ระบบ3 เฟสครับ
โอ้โห
ใช่
เด็กเลย
ไหลแล้วพ่อน้ำไหลแล้วครับ
กระเด็น
นี่นุช แปลงนี้ฉีดยาประมาณ 2,000 ลิตรนะครับในช่วงเล็กๆพอครั้งสุดท้ายฉีด
จ้ะ
3,000 ลิตรนะครับเพราะมันมีประมาณ4 ไร่เอง ไม่ได้เยอะอะไรหลังบ้านนะครับ
4 ไร่
ใช่ เดี๋ยวโดนแดดโดนน้ำไปวันนี้ก็จะพองขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ตอนนี้คือระยะเบอร์ลงตะกร้าได้แล้วครับ
จ้ะ
ดูต้นใหญ่ฮะข้อดีของสุสานของเรานะครับคือต้นเล็กต้นใหญ่มันจะออกมาใกล้เคียงกันหมด
นี่ บอกพ่อให้เติมน้ำนิดเดียวใช่ไหม <laughs> ไหลไปทางไงแล้วพ่อ
บอกพ่อแค่10 นาทีนะฮะ ก็พ่อบอกไหนๆก็ลดแล้วก็ต้องให้เปียกแหละ
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห
นี่ครับ บรรยากาศ สวนหลังบ้าน
จังสวยจัง
เดินลงไปดูก็จะเห็นเหมือนซุ้มลำไยเลยอ่ะ
โอ้โห
โหพวง แต่ละพวงข้างในก็ไม่ใช่เล่นเลยนะฮะ น่าจะประมาณ10 กว่าตันแล้วครับ
ยังไงยังไงสวนพ่อสวนแม่ก็ต้องสวยกับสวนเรานะเนาะ
ใช่
แม่ใช่ไหม
ใช่
ยอมไหมเนี่ยยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอม
มาดูนี่ฮะเข้ามาดูฝั่งนี้แล้วกัน
สวยสวยสวย
จะเห็นหน่อย
ห้อยเป็นระยะเลย
นี่ นี่ นุช โอ้โหนี่ฮะ อาลาอาลามไปหมดเลย
ปั้นเลย
นี่ครับดูอันนี้แล้วกัน ในกล้องเป็นไงบ้างนุช
ในกล้องก็ เหมือนเดิมอะของจริงสวยกว่า
นี่ฮะ ดูเนื้อก่อนก็ได้แกะดูเนื้อเสียดายปะแกะไหม
สีทองเลยนะ
ฮะ ดูเนื้อฮะ ช่ำๆเลย รสชาตินะครับ มันเหมือนกันทุกแปลงเลย
เนื้อแห้งกรอบ
กรอบครับ
หวาน การันตีเนื้อรสชาติเลยเนาะ
หวาน อร่อยก่อนนะ
น้ำหนัก
ปกติอะครับจะไม่ค่อยกินลำไยนะปีนี้กินเยอะมากเลยเหมือนว่ากินแล้วมันก็ติดใจ
ใช่
ดูข้างล่างดีกว่าอันนี้ต้น สูงๆหน่อยก็จะบอกว่าเฮ้ยต้นใหญ่ยังไงลูกก็ใหญ่
อ่ะ
ไปดูต้นเล็กดีกว่า พ่อน้ำไหลแล้วนะครับพ่อ <laughs> บอกเราบอกพ่อลด15 นาทีนะครับ
อ่ะ ของแท้ต้องอย่างนี้15 นาทีของพ่อนุชไม่มีอยู่จริง
คือจริงๆแล้วก็วิธีการให้น้ำก็คือแล้วแต่เจ้าของสวนแต่ละสวนชอบเราก็ไม่ก้าวล่วงในแต่วิธีการของแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่ จ้ะ
อย่างเราก็คือเราไม่ลดแล้วนะครับแต่ของพ่ออยากลดก็ตามใจนะครับพ่อมีความสุขที่การทำเราเน้นความสุขที่มันเกิดขึ้นกับการทำลำไยนะครับ
ใช่ ถูกต้องเลย
แล้วที่สำคัญคือของพ่อด้วย
ใช่
ก็แล้วแต่แกทำเลย นี่ก็จะเริ่มเห็นพวงที่มัน สีสวยอันนี้ก็ดูมาร์กนะครับ
ชอบสีจังเลย
ดูมาร์ก
อุ้ยซูม
แปลงนี้ใช้ดูมาร์กบวกคาเบนนะฮะ
ขอแวะหน่อย
ไปแล้วครับพ่อไปปิดน้ำแล้วครับ
ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีพ่อแม่ทำสวนอยู่ ก็ช่วย เขาทำช่วยเขาดูแลนะคะ แล้วก็ ลองมาใช้ปุ๋ยกิฟฟารีน พ่อแม่เราก็จะมีความสุข
ต้นใหญ่ต้นนั้นผัดไว้บอก
การ
คืนเดียวนะคืนเดียวนะ
ทำสวนลำไย
ลงเลยสองกิ่ง
หักเหรอ
เอาเลย
แล้วต้องเก็บปะ
เนี่ยไปดูเลยตรงนั้น
หัก
มันจะไม่เป็นไรหรอกมั้งพรุ่งนี้เอง
บอกผัดแต่เมื่อวานเนี่ยคืนเดียวนะ
พ่อบอกมันหักพ่อบอกว่าขอแค่คืนเดียววันเดียว
หนัก
ไม่คืนเดียวจริงๆ
คืนเดียวน้ำหนักขึ้นไง ไปแล้ว โอ้โห
นี่
ฮะ แม่ก็ค้ำกระทั่งวันเก็บจริงๆกันเนาะขนาดค้ำทุกวันนะ
ใช่ นี่ครับอันนี้จะเป็นโซนต้นเล็กลงมาแล้วนุช
ก็ยังอยู่ น้ำหนักดีไงคะ
โซนต้นเล็กลงมาแล้ว เขาก็มีความสุขของเขาเขาเดินไปไหนเขาเจอแต่ลูกลำไยอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ฮะพ่อนุชอายุเท่าไหร่นะ
ฮะ เกิดปี
เกิดปี00 ประมาณ 1กันเท่าไหร่65
2501 65 ปี
ครับก็ยังแข็งแรงไปรดน้ำลำไยอยู่
ทำสวนปลูกพริกปลูกมะละกอมีความสุข
คือจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้ทำหรอกแต่เป็นความสุขของท่านนะท่านก็ทำไป โหนี่ต้นเล็กๆนะฮะ
มีความสุขแข็งแรงแข็งแรงมาก ขยันมากเป็นไอดอลความขยันของลูกเลยนะเนี่ยใช่
เรายังสู้แกไม่ได้เลย
ขยันละเอียด
ความขยันนี่ต้องยกนิ้วให้เลย
ประหยัด อดออม
พ่อครับรถแป๊บเดียวนะครับ
ฮะ
แม่บอกรถแป๊บเดียวก็พอแล้วเพราะเดี๋ยวมันแฉะมันเดินไม่ได้
เดี๋ยว อย่าเดินลงไปนะจมเลยนะจะบอกให้
มันเดินยังไงวะเนี่ย ถึงข้างล่างนู่นนะฮะ
ไหนพ่อบอกกิ่งไหนฉีก
ฝั่งนู้นบนนู้นบนนู้น มันก็จะประมาณนี้ครับสูตรสารของเราก็ให้ดูบรรยากาศรวมๆแล้วกัน
อันนี้ใช้สูตรสารทางใบอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วก็สูตรบำรุงก็เหมือนกันเลย
สูตรเรา4 ครั้ง แบบไม่ลงดิน
นี่มาโซนต้นเล็กดีกว่า จะได้ไม่แฉะมาเดินดูข้างบนนี่มา
แข็งแรง
เนี่ยครับมุมนี้จะเป็นมุมที่อยู่บนเนินบนนั้นมันจะอยู่แบบที่ลุ่มใช่ไหมนุช พอบนเนินนะครับลำไยมันชอบจริงๆนะ แต่ระบบน้ำต้องถึงนะ
นี่ต้นน้อย จ้ะ
เพราะฉะนั้น
ต้นเล็ก
บนเนินนะครับลูกจะโตกว่าปกติเลย นะลูกจะโตได้ไซส์กว่าปกติ ดู
โอ้โห โอ้โห
คนงานเขาแต่งแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เนี่ยครับประมาณนี้แล้วก็ลงไปนู่นนะฮะเนี่ยก็ประมาณนั้นเลย คือ สวยงาม เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยก็ไซส์ใกล้เคียงกันหมดแล้ว นี่ก็ต้นเล็กๆเองนะ เนี่ยครับยาวไปอีกหน่อยนึง น้ำหนักคาดเดาไม่ถูกเลยเพราะมันเต็มไปหมดเลย
คาดไม่ถูกเลยจริงๆ
นู่น
คาดไม่ถูกพ่อไม่คาดเลยปกติพ่อจะเป็นคนกะลำไยนะคะ
ข
พ่อกะไม่ถูกเลยทีเดียว
อสัก 3 เที่ยวรถนะนุช
ฮะ
3 เที่ยวรถนะ
ขอให้ได้ขอให้ได้
3 เที่ยวรถนะฮะ
พื้นที่กี่ไร่นะตรงนี้
4 ไร่ครับ
อ่ะ โอ้ย ดกขนาดนี้ก็ไม่มีแตกเลยนะ
สุดละ ประมาณนี้ฮะ โอเค นี่เรามองย้อนกลับไปก็จะเห็นไอ้นุช
อุ้ย
นู่น
ลื่น อุ้ยลื่น
นู่น ดูต้นนู้นนู่น ประติมากรรมอะไรของคนงาน กับคนเก็บนะฮะ จะมีความสุขนะฮะ ทุกครั้งที่เห็นลำไยเป็นพวงแล้วมันลูกโตเราก็มีความสุขนะ
โอ้โห
ใช่ โอเคนะครับโอเค ได้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้อะไรนี่แหละครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามารู้น้ำหนักกันว่ารอบนี้เราจะได้น้ำหนักไปกันเท่าไหร่3แปลง และสรุปสุดท้ายปีนี้เราทำลำไยได้ กี่ตันมาลุ้นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตามเป้าเนี่ยเดี๋ยวแจกของเลยนุช
หืม
แจกของให้
<laughs>
แฟนเพจแฟน YouTube เลย
จ้า
ใช่เดี๋ยวเรามีแจกของแน่นอนนะฮะ แจกของแบบสัก10 รางวัลอะไรเงี้ยนะ
จ้า
ใช่ส่งชื่อมาแล้วก็เดี๋ยวจับฉลากไป
จ้า
โอเคหรือไม่กิจกรรมนิดๆหน่อยๆเนาะ
จ้า
ได้โอเคไปก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามชมช่องนางทำสวนลำไยกับนายชาตรีแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆที่เพจ
ค่ะ
Facebook ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไย
อยากทำลำไยแบบมีความสุขนอนหลับเนาะไม่ต้องเครียดมีคนช่วยคิดมีคนช่วยวิเคราะห์ช่วยกันคิดสวนเป็นของท่านเราก็ช่วยกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่เลย ครับ ใช่ครับ
วิเคราะห์กับท่านเนาะแล้วก็ช่วยกันทำ
เราขอเป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จของท่านและทำให้ท่านประสบความสำเร็จไปแบบนี้ทุกๆปี
อยู่เบื้องหลังก็ได้อยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆก็ได้จ้ะ
ใช่ ครับ
โอเค
ใช้แล้วเราไม่โพสต์ก็ได้นะ
ใช่
เราไม่ลง YouTube ก็ได้นะ
บางคนบอกโอ้ถ้าใช้เราต้องไปถ่าย YouTube แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องจ้ะเพราะว่ามี
เก็บเป็นความลับ
เยอะหลายส่วนมากที่
ไม่ได้เปิดเผยข้อมูล
ไม่ได้ลงใช่ค่ะ โอเคไม่ต้องกังวลจ้าสวัสดีจ้า
ไปก่อนครับสวัสดีครับ